ครับ ฮัลโหลโอเคสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ พูดภาษาจีนไม่ได้นะ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคก็ จริงๆไม่แน่ใจว่าที่ให้มาน่าจะเรียกมาผิดตัว เพราะว่าเห็นหลายท่านที่ผ่านมา ขออนุญาตนะครับจะงงว่าผมเป็นใครและขึ้นมาทำเพื่ออะไรนะฮะ เห็นทุกคนมาวิชาการมากทีก็มีทาง SCG ขึ้นมาเอ้ย SCB ว่าผิด SCB ขึ้นมาใช่ไหมครับขอโทษนะฮะ วิชาการมากมีสไลด์มีอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็เข้าใจว่าผู้ประกอบการหลายๆท่านทางประเทศต่างประเทศด้วยต่างมีประสบการณ์มีความสำเร็จยิ่งใหญ่ยอดขายร้อยล้านพันล้านปังกันทุกร้านใช่ไหมฮะ มีคนมาบอกว่าศักยภาพ มาด้วยการที่ ไม่มีสไลด์อะไรเลย เนาะ
ก็น่าจะเป็นองค์กรเดียวหรือบริษัทเดียวที่อยู่ในนี้มั้งที่ไม่กำไรอะไรเลยครับ ในแง่
ไม่กำไรอะไรเลยขาดทุนด้วย แล้วให้ผมมาทำเพื่ออะไรครับ สิ่งที่เราทำ ที่หัวข้อเรามาคือคำว่ามูเตลูผมไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจว่ามูเตลูมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยเป็นศาสตร์ในยุคนี้นะศาสตร์ในเจนนี้ที่พูดถึงเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาถูกไหม ในเรื่องความเชื่อความศรัทธาเอาก่อนที่จะไปเรื่องของนาถาเนาะ มีใครทราบไหมว่าจริงๆแล้วว่ามูลค่าการตลาดในเรื่องของมูเตลูเนี่ย มากขนาดไหน ทางไทยพาณิชย์เขามีของรางวัลเราต้องไม่น้อยหน้าเรามีของรางวัลเหมือนกันนี่ แต่ว่าไม่ได้แจก ไม่มี มูลค่าการตลาดเมื่อปีที่แล้วเป็นปี66คือคนประมาณนี้ครับไม่ได้ คือคนมาคือบอกว่ามูลค่าเมื่อปีที่แล้วเฉพาะในประเทศเป็นมูลค่าการตลาดในมูเตลูเฉพาะที่นับได้ ถ้าซื้อขายเอง คนซื้อขายพระเครื่อง ไปดูฮวงจุ้ยกันเองโดยที่ไม่ได้เข้าระบบเนี่ยมีมูลค่าการตลาดในประเทศไทย 1.08
ล้าน ทำไม 10,800 ล้านบาท 10,800 ล้านบาทลองคิดดูว่าถ้าเข้าไปอยู่ไทยพาณิชย์ในทั้งระบบเนี่ยทั้งขนาดไหน 10,000 กว่าล้านเนี่ยเฉพาะปีเดียวนะ แล้วคาดการณ์ว่าทั้งโลก เนาะทั้งโลกแปลว่าความเชื่อมันมีหลากหลายมากในทั่วโลกเนี่ย เมื่อปีที่ผ่านมามีมูลค่า 1.37 หมื่นเหมือนกันหมื่นล้านเหมือนกันแต่เป็นหมื่นล้าน US ดอลลาร์ ลองจินตนาการดูว่าหมื่นกว่าล้าน US ดอลลาร์เนี่ยมันเยอะขนาดไหน และเขาก็ยังคาดการณ์ว่าตลาดนี้เราไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะฮะแต่ตลาดนี้มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงปี6ปี76ตอนนี้ปี67เนาะ พอไปถึงปี76เนี่ยมูลค่าการตลาดเรื่องความเชื่อความศรัทธาที่เป็น belief market เนี่ย มันจะมีมูลค่าไปถึง 4.09 หมื่น ล้าน US ดอลลาร์ทั้งโลก แปลว่ามันจะเจริญเติบโตขึ้นไปเนี่ย 10-20% หรือปีไหนที่แย่ๆเศรษฐกิจแย่ๆมูลค่าทางการตลาดเรื่องมูเตลูจะยิ่งสูงสวนทางกัน อย่างปีช่วงนี้เริ่มแย่มูลค่าของการเจริญเติบโต ในตลาดมูเตลูเนี่ยจะขึ้นถึง 30% ต่อปี แค่จะเล่าให้ฟังว่า ถ้าเราจินตนาการถึงการตลาด จินตนาการถึงเม็ดเงิน ที่มันหมุนเวียนอยู่ในประเทศและทั่วโลกเนี่ย ดีไม่ดีไม่รู้นะแต่ว่ามันเยอะมากๆนะครับปีนึงเนี่ยเป็นหมื่นล้านแล้วจะเจริญเติบโตขึ้นอย่างน้อยที่สุดคือ 20% ต่อปี ปีที่แล้ว 1.08 หมื่นล้านบาทปีนี้ขึ้นอีกเท่าไหร่ไม่รู้ยังไม่ครบปี นะฮะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอีก ไอ้ตลาดเหล่านี้มันยิ่งใหญ่มากๆใหญ่แบบไม่น่าเชื่อ วันนี้ผมยังเห็นคนจีนบางท่านห้อยพระเต็มไปหมดเลย เยอะมากๆอันนี้เฉพาะที่เรารับมูลค่าการตลาดได้นะแล้วที่ยังรับนับไม่ได้อีกตั้งมากมายขนาดไหนแล้วมันไม่ได้แปลถึงเรื่อง amulet อย่างเดียวนะมันยังแปลในเรื่องถึงความเชื่อต่างๆเยอะแยะมากมาย ฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นคนไปดูฮวงจุ้ยดีตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าใครจับตลาดถูกแล้วมีความสามารถด้วยนะจะรู้ว่า ตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยซึ่งเป็นต้นแบบต้นกำเนิดของการดูฮวงจุ้ยในโลกใบนี้ประมาณนี้เนาะ ก็กำลังขาดแคลนผู้ที่จะไปดูฮวงจุ้ย ก็ต้องนำเข้าผู้ดูฮวงจุ้ยจากประเทศไทย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เขาก็ไปทำเงินเยอะแยะมากมายในประเทศจีนอย่างเงี้ยเป็นต้นเยอะมากๆงั้นเรื่องมูลค่าทางการตลาดเนี่ยต้องค่อนข้างเยอะอย่างที่เนี่ยตะกี้ก็เดินผ่านก็มีอีกจุดหนึ่ง นะมี บริษัทหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับ amulet ก็ยิ่งใหญ่ มูลค่าเฉพาะตัวเขาก็เยอะแยะมากมาย นะครับไม่เสีย
นี่ตรงปกสูตรก็ได้
ครับ จะพยายามพูดสั้นๆพามาในฝั่งเราฝั่งผมเนาะที่ได้รับเกียรติวันนี้ เอาผมขึ้นมาพูดเนี่ยเพราะว่า เราก็เป็น เรียกว่าเป็นองค์กร ที่เริ่มต้นจากตลาดความเชื่อเช่นเดียวกัน แต่เรามองว่าถ้าเราขายแต่ของและเอาแต่เงิน เนาะซึ่ง เยอะแยะมากมายที่เขาทำกันเนี่ยก็น่าจะได้กำไรเยอะแยะเพราะว่าถ้าใครรู้อย่างเช่นเราทำพระเครื่อง อันนี้จะมาเล่าแฉวงการพระเครื่องให้ฟังเล็กน้อยนะฮะ ถ้าผมเชื่อว่ามองไปตรงนี้ที่นั่งอยู่เกินครึ่งต้องมีคนห้อยพระใช่ไหม ติดตัวอะไรสักอย่างต้องมีอยู่แล้วแน่นอนเพื่อเป็นเครื่องทำให้เราสบายใจ รู้ไหมว่าต้นทุนมันถูกขนาดไหนครับ พระเครื่ององค์หนึ่งที่ทำขึ้นมาเนี่ย สมมติ ตอนนี้มีเทคโนโลยีเยอะแยะที่เรียกแบบเป็น 3D printing ก็ตามอะไรก็ตามใช่ไหมขึ้นต้นแบบมาแล้วสวยมากเงี้ย ทำมาองค์หนึ่งอาจจะมีต้นทุนราคาแค่10 บาท ใส่กล่องใหม่สวยๆหน่อยใส่กล่องกำมะหยี่หน่อยเล็กๆน้อยๆอ่ะเต็มที่เลย15 บาท20ก็ได้ต้นทุน20 บาทเนี่ยสามารถไปเล่นราคาเพิ่มขึ้นได้เนาะอย่างที่เขาเล่นๆกันให้พระคนนี้หลวงปู่คนนั้น ทำพิธีเพิ่มเติมใส่เลขเข้าไปมีเลขเฉพาะเลข1ถูกไหมเลข8เงี้ยเลข88เลข99เนี่ยมูลค่าจะเพิ่มขึ้น แค่นั้นยังไม่พอ จาก20 บาทเนี่ยอาจจะปล่อยให้บูชาเขาใช้ว่าบูชาแล้วก็ชาวว่าเช่าเนาะ อาจจะเป็น 1,000 เพิ่มขึ้นตั้งกี่เท่าตัวเดี๋ยวมูลค่าเนี่ยมันไม่มี ราคาที่แน่นอน ไม่แน่นอนไม่ว่าแล้วแต่ความพอใจด้วย ก็พอใจจะขายแค่นี้คนซื้อจะพอใจจะซื้อแค่นี้มูลค่าก็แตกต่างไปแล้วแต่ช่วงเวลาที่เขาจะ build story ขึ้นมาด้วย จาก 1,000 ไม่พอ มีกระบวนการ เล่าให้ฟังว่ามีกระบวนการของเซียนพระในมุมที่ดีและมุมไม่ดีด้วย มุมไม่ดีเนี่ยมีถึงขั้นว่าอันนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ทราบไหมครับว่าเวลาทำพระเครื่องมาสักวัดวัดหนึ่งครูบาอาจารย์ดังๆเนี่ย บางทีจะมี เซียนพระเนาะ ไปขอเหมาไว้ก่อน ขอเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อน เขาปล่อยเช่ากันที่องค์ละ 1,000 เงี้ยเนาะเดินก็ไปขอเจ้าวาดเลยว่าเอ้ยเป็นเซียนพระรู้จักปะ ถ้าไม่ปล่อยตอนนี้เนี่ยเมื่อไหร่ออกก็ไม่รู้ออกน้อยไปเดี๋ยวมันขาดทุนนะเดี๋ยวมันไม่ได้ตามเป้าสร้างเจดีย์ไม่ได้สร้างนู่นสร้างนี่ไม่ได้นะเหมามาหมดเลยแต่ขอตัดราคา พูดง่ายๆว่าให้ลดราคาจาก 1,000 ลงมา เหลือขอเปอร์เซ็นต์ 30% เอามาเนี่ยแล้วก็ไปขายต่อ ในอีคอมเมิร์ซทั้งหลายแหละ ขายต่อเนี่ยก็คือฟันกำไร 30% ต่อหนึ่งองค์ เพราะว่าขายในตลาดเราก็บอกราคาเท่ากับวัดเลยราคาเดียวกันปล่อย 1,000 ฉันก็ปล่อย 1,000 เหมือนกันแต่เอามาละ ในราคาแค่ 70% เอามาปล่อยต่อกำไร 30% น่ะ แล้วยังเก็บหรือว่าประมูลเอาเบอร์สวยๆไว้อีกแล้วปล่อยแพงๆองค์หนึ่งจาก 1,000 กลายเป็น 100,000 200,000 400,000 เรื่องธรรมดามากๆเยอะมากมาย นี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับในต่างประเทศก็มีอย่างมากมาย นี่ก็กระบวนการหนึ่งแล้วเห็นไหมว่าคือแค่จะชี้ฟังว่ามูลค่าทางการตลาดเรื่องนี้มันเยอะเยอะมโหฬารมหาศาลมากๆและยังมีกระบวนการที่เชื่อมโยงกับต่างประเทศในการบิวในการสร้างสตอรี่ของพระ พระรูปนี้ดีอย่างนั้นมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างนี้คนก็แห่ลุมล้อมเข้าไปอย่างช่วงเวลานี้ก็จะมีหลวงปู่อยู่คนหนึ่งใช่ไหมฮะ ทุกคนทราบอยู่ว่าพูดถึงใคร อยู่ดีๆก็ดังขึ้นมาคนก็แห่ลุมล้อมเข้าไปคนก็ไปสร้างเรื่องมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทุกช่องเข้าไปเพื่อสร้างคอนเทนต์ ปรากฏว่าก็มีเซียนพระด้วยความที่ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ก็ไปสร้างพระขออนุญาต คนหลวงปู่อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเพราะว่าท่านก็อายุมากเมตตาใครอยากทำอะไรก็ทำ ก็ให้ทำได้เงินได้ทองมาเป็นร้อยล้าน เป็นร้อยล้านนะ มีอยู่กลุ่มหนึ่งไม่บอกว่าใคร ได้มา120ล้าน ทำพระแค่รุ่นเดียวนะ120ล้าน เอาเงินเนี่ยไปถวายหลวงปู่เนี่ย 20,000 บาท 20,000 บาทจาก120ล้านคิดดูดิว่าเขาออกพระแค่รุ่นเดียวจับถูกเนี่ยรวยขนาดไหน อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเล่าให้ฟังเฉยๆฟังแล้วมันน่าทำไหมฮะ แต่เรากำลังเล่นกับเรื่องศรัทธาเรื่องความเชื่อของคนเนี่ยซึ่งไม่อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะก็น่าจะเข้าใจกันดีอยู่อะไรเงี้ย ก็เป็นปกติ อีกมุมหนึ่งที่อยากจะพูดวันนี้ก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ธุรกิจนี้ วงการนี้ มีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆมันเป็นตัวบอกมันจะสวนทางทันทีเลยแปลว่าเศรษฐกิจของที่ที่นั่น ตกต่ำลง คนไม่สามารถขยันทำมาหากิน ประกอบกิจการทำ product ใหม่ๆขึ้นมาได้เยอะแยะมากมายทำไม่ได้ก็เลยต้องมาอาศัยความเชื่อแล้วคนก็ไปบิวเรื่องความเชื่อขึ้นมา มันเป็นตลาดที่สวนทางกันเพราะฉะนั้นอยากให้พึงสังวรหรือตระหนักกันไว้ว่าใครสนใจธุรกิจนี้หรือคิดว่าธุรกิจนี้มันเป็นประโยชน์มันเป็นเม็ดเงินอะไรก็ตามแต่พึงให้รู้เอาไว้ว่า ยิ่งเยอะขึ้นเมื่อไหร่ยิ่งมีมากเข้าเท่าไหร่ แปลว่าประเทศเราเสียหายมากขึ้นเท่านั้น คนเรามีปัญญาน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเท่านั้นในทิศทางตรงกันข้ามกัน เนาะ นี่กลับมาเรื่องตัวเองบ้างเรื่องนาถานะฮะ เดี๋ยวจะมีคำถามมีของรางวัลด้วย เรา ตั้ง องค์กรขึ้นมาเพื่อหวังผลกำไรแต่กำไรของเราไม่ใช่เงิน เพราะฉะนั้น เราไม่ได้เงิน น่าจะเป็นที่เดียวหรืออาจจะมีหลายที่ที่คิดอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ที่ พยายามทำขึ้นมาแล้วในทุกๆครั้งที่รู้สึกขาดทุนแต่ว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเรารู้สึกว่ามันเป็นกำไรในชีวิต ผมไม่รู้ว่าใครคิดยังไงเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่คนคิดว่าการได้เงิน การทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จคือการได้เงินได้ทองได้กำไร แต่กำไรของพวกเราคือสิ่งที่เราไปได้ช่วยคนอื่นได้ไปทำให้โลกใบนี้ทำให้สังคมใบนี้ดีขึ้น อย่างเช่น ตอนนี้เวลานี้ที่เราพูดคุยกันอยู่ตอนนี้ มีสถานการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศเราคือน้ำท่วมใช่ไหมฮะ น้ำท่วมทางภาคเหนือ ภาคอีสานภาคใต้ แล้วก็เข้ามาทางภาคกลางแล้ว ในขณะที่คนหลายคนยังรู้สึกว่าไม่หรอกเป็นปกติธรรมชาติเนาะที่เราต้องการอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้เงินเนาะแต่ในขณะที่บางคนนะโอกาสที่เขาจะกินข้าวยังไม่มี บ้านที่เขาอยู่ก็ยังไม่มีเรามีองค์กรนี้ขึ้นมาแบบหลวมๆไม่เคยมีระบบอะไรเลยคนที่เข้ามาร่วมงาน ในองค์กรนี้ก็จะรู้สึกว่าเป็นองค์กรที่ไม่ได้เรื่องเลยไม่มีระบบเลยเพราะเราไม่เคยมีระบบ เราไม่เคยมีบอกว่าคนนี้ต้องทำอะไรอย่างไรเราได้อะไร แค่เป็นที่รวมๆกันเราเลยใช้ชื่อร้านเนาะ แล้วใส่คำว่าเป็น Community Cafe ในขณะที่มันเกิดวิกฤตมากๆอย่างเช่นตอนช่วงโควิดที่ผ่านมา ทุกคนเดือดร้อนหมดเลย เราเป็นร้านแรกเราเป็นที่แรกที่ปิดร้านแล้ว happy มากๆเลยขาดทุนย่อยยับเลย แต่เราก็ร่วมมือกันจัดยาที่คนบริจาคมาจัดยาใส่แพ็คแล้วก็ไปส่งตามบ้านให้กับ ผู้ประสบภัยผู้ที่เดือดร้อนจากภัยโควิด เหล่านี้คือกำไรของนาถาคือการที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลและเกื้อหนุนสังคม ไม่รู้หรอกมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคิดว่าถ้ามันมีองค์กรอย่างนี้บ้างแล้วมีใครบ้าระห่ำทำอะไรแบบนี้บ้าง เล็กๆน้อยๆก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีในสังคมเนาะ โดยที่ไม่ต้องมาตั้งกังวลเรื่อง เงินมากมายอัตราดอกเบี้ยมากมาย ในทุกๆปีสรรพากรเขาก็จะต้องมาถามเขาจะต้องมาบอกว่าขาดทุน แล้วทำเพื่ออะไร เพราะเราเปิดเป็นบริษัทนะฮะ บริษัทเราชื่อนาถาครับ นาถามหานครฟังดูยิ่งใหญ่มาก นาถามาจากชื่อของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ ชื่อนาถาเนาะ เป็นคำที่อยู่ตรงข้ามกับคำว่า อนาถา พอเราได้ยินคำว่าอนาถาเนาะเรารู้สึกว่าคนคนนั้นไม่มีที่พึ่งขาดที่พึ่งได้โอกาส เป็นชื่อคำว่านาถหรือนาถาแปลว่าผู้เป็นที่พึ่งเพื่อบอกให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น ธุรกิจใช้มูลค่ามโหฬารมหาศาลของ ศรัทธาความเชื่อที่เล่าให้ฟังว่าปีที่แล้วตั้งหมื่นกว่าล้านน่ะเอาไอ้เงิน 10,000 ล้านเนี่ยที่ไม่รู้ไปทำอะไรยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เอามาเกื้อกูล ช่วยเหลือเกื้อหนุนสังคมได้หมื่นล้านเนี่ยช่วยได้ตั้งขนาดไหน นึกภาพออกใช่ไหมฮะในเมื่อเรามีศรัทธามีความเชื่อในเรื่องราวอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วเอาความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเรื่องราวดีๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีเนาะ ก็พูดไม่เยอะครับแต่ฝากเอาไว้ว่า ไปที่ไหนก็ตามไม่ค่อยอยากโปรโมทธุรกิจใช้คำว่าธุรกิจก็ได้ หลายๆที่เขาใช้คำว่าอะไรนะธุรบุญธุอะไรไม่รู้สักอย่างอะที่พยายามจะบอกว่าเป็นบุญเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็แบบว่าขายของดีๆเป็นออร์แกนิกเป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ยเราไม่ได้สนใจขายของด้วยซ้ำขายได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างมันร้านก็ไม่ได้ดูดีร้านเนี่ยปกติร้านค้าเนี่ยทุกคนร้านค้าหน้าร้านเป็นเรื่องสำคัญเนาะต้องให้มันดูสวยมันงดงามคนเข้ามาก็ต้องเวลคัมใช่ไหมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ แม้กระทั่งวัดวาอารามซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจของความเชื่อความศรัทธาเนี่ยก็ต้องให้ดูดีสะอาดสะอ้าน ร้านเราไม่เคยสะอาด ร้านเราไม่เคยเรียบร้อยเพราะทุกๆครั้งที่คนเดินเข้ามาในร้านก็จะเห็นกอง ทิชชู่ กอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ข้าวสารอาหารแห้งที่คนเข้ามาบริจาควางเกะกะเลอะเทอะเต็มร้านไปหมดเลย จนหลายๆคนก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากจะเข้ามาเพื่อกินเพื่อดื่มเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเราอยากให้เกิดสังคมที่เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไอ้ธุรกิจอย่างเงี้ยเราจะพยายามแปลงมันให้มันดูเป็น CSR ก็ตามเราจะพยายามให้แปลงเป็นอะไรก็ตามในสังคมต่างประเทศก็จะมีการ ทำการระดมทุนผ่านเว็บไซต์ต่างๆดังๆก็เชื่อว่าถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็จะรู้จักเนาะมันมีเว็บไซต์เยอะแยะมากมายที่เขาสนใจเรื่องพวกนี้ มันไม่มีมูลค่าที่แน่นอนจริงๆแต่มูลค่าที่สำคัญที่สุดคือมูลค่าทางใจที่เราได้ทำแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น เนาะ พูดคนเดียวไม่รู้จะพูดอะไรละ ข้อมูลอะไรก็ไม่มีมีใครอยากถามข้อมูลเลยไหมฮะว่าเราขาดทุนขนาดไหนฮะ อันนี้ตอบได้ แต่ถ้าถามว่าขาดทุนขนาดไหนตอบได้แต่ถ้าถามว่าช่วยเหลือไปแล้วกี่คนกี่ชีวิตกี่หลังคาเรือนตอบไม่ได้ ไปเรื่อยๆมันไปไม่รู้จักจบจากสิ้น เนาะตราบใดที่เรายังทำได้อยู่แล้วก็ทำต่อไปนั้นไม่อยากให้มองว่ามันเป็นธุรกิจแต่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่ถ้าสังคมเราไม่มีเรื่องราวเหล่านี้ยังขาดเรื่องพวกนี้ไปเนี่ย ก็ไม่น่าเหลือความเป็นมนุษย์สักเท่าไหร่ ไม่พูดละ มีของรางวัลมาแจกเช่นเดียวกันนี่ เห็นเขาแจกก็ต้องแจกบ้าง คำถามมีใครสนใจเล่นเกมด้วยกันไหมฮะ ขอบคุณครับ คำถามข้อแรกถามสั้นๆก่อน อันนี้เป็น โฆษณาสักเล็กน้อยอันนี้คือยาสีฟันนาถา เป็นยาสีฟันสมุนไพร ใช้เล็กๆน้อยๆนิดเดียว แล้วก็ไม่เผ็ดปากด้วยคำถาม ร้านหรือองค์กรหรือบริษัทที่ชื่อนาถานาถาแปลว่าอะไรครับ ครับ ที่พึ่งโอเคขอบคุณครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ เรายังมีสบู่อยู่นะฮะ ก่อนที่จะไปเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่า Product ทุกชิ้นเนี่ยโลโก้เนี่ยโลโก้นาถาเนี่ย เป็นโลโก้ที่หลวงพ่ออลงกตเป็นคนคิดขึ้นมาเอง เขียนขึ้นมาเองกับมือชื่อก็ชื่อท่านโลโก้ก็โลโก้ท่าน และมากไปกว่านั้นอย่างเช่นสบู่ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยมันจะมีอยู่3กลิ่นก็เรียกกลิ่นใช่ไหมรสชาติไม่กลิ่น <laughs> เรากินไม่ได้ มีอยู่3กลิ่นซึ่งกลิ่นท่านก็เป็นคนคัดเลือกเองหลวงพ่อเป็นคนคัดเลือกเองเลือกกลิ่นเองแม้กระทั่งเลือกขนาดเอง ปกติสบู่ออร์แกนิกเนี่ยถ้าเกิดใครเคยใช้เนี่ย มันจะละลายเร็วใช่ไหมฮะ มันเป็นเหตุหนึ่งเพราะมันเป็นออร์แกนิก นี่ก็ละลายเร็วปกติก็ทำก้อนใหญ่กว่านั้นหลวงพ่อบอกเอาก้อนเล็กๆใส่ซองด้วยเพื่อที่ว่าบางทีเนี่ยมันถนัดไม่งั้นมันจะเหลือแล้วมันเละใช่ไหมท่านก็เอาให้มันเล็กหน่อยท่านคิดละเอียดขนาดนี้ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่เป็นคนชอบใช้สบู่ออร์แกนิก พกไปด้วยหนึ่งก้อน ไปกันทั้งครอบครัวอาจจะใช้1ก้อนเนี่ย1คืนหรือ2คืนเนี่ยหมดเลย จะได้ไม่ต้องเหลือแล้วเสียดาย ท่านคิดถึงขนาดนั้นอันนี้คือความเป็นหลวงพ่ออลงกต เนาะ คำถามข้อถัดมา ถามว่าหลวงพ่ออลงกต วัดพระบาทน้ำพุ ทำงาน มาแล้วกี่ปี ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ search เจอไหม ครับ30อันนี้เดาหรือว่าอะไรฮะ เดา โอเคให้คะแนนความพยายามครับ หลวงพ่ออลงกตทำงานเราจะรู้จักในเรื่องของโรคเอดส์ใช่ไหมครับ ครับถ้าทำงานมาแล้ว มีลายเซ็นผมครับ ถ้าทำงานมาแล้ว31ปีครึ่ง32ฮะ แล้วยังมีของอีกครับเราต้องแจกอีก ขอบคุณครับ เลยมีคำถามอีก2ชิ้นยังมีเวลาผมยังมีเวลาอยู่ได้อยู่เราต้องคำถามยากๆ ถ้าใครได้ติดตามพวกเราบ้างอะไรบ้างนะฮะ ถามแบบง่ายๆเลยง่ายมากเลย ยาสีฟันเนาะ ถามว่า ช่องที่เราเอาไว้โปรโมท ด้วยความไม่ได้ตั้งใจชื่อแปลกๆประหลาดๆเพจ Facebook เพราะนี่เขาเราต้องเข้าคอนเซ็ปต์เขาบ้างแล้วเราก็มีการตลาดนะครับพูดไปเถอะ แต่ผมไม่เคย boost post เลยแม้แต่ boost หนึ่ง ขายของก็มัวๆซั่วๆเอาเวลาขายเขาจะมีอะไรนะวัน2 เดือน 2 3 เดือน 3 9 เดือน 9ใช่ไหมเราก็มีนะฮะ บางทีเขาขายอยู่ผมก็โผล่เข้าไปในไลฟ์แล้วก็คิดโปรโมชั่นขึ้นเองสดๆร้อนๆ เขาบอกอะไรค่าส่งฟรีเราก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นรวมลดไปอีกทำให้แอดมินงงงงงงงเข้าไปอีกอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ทำไมเราต้องตามโลกด้วยทำไมเราต้องตามกระแสด้วย ทุกคนก็จะบอกว่าเราทำธุรกิจ ต้องให้ทันโลก ให้ตามกระแสด้วยเขาไลฟ์ ระบบหลังบ้าน ระบบการ F ช่างมัน ถ้ามัน F แล้วมันช่วยชีวิตคนได้ก็เอา มันช่วยไม่ได้จะทำเพื่ออะไรคำถามคือเพจที่เราไลฟ์อยู่เพจที่เราใช้ประชาสัมพันธ์แบบเอาไว้คัดกรองคนเพราะชื่อมันประหลาดมากเพจมีชื่อว่าอะไรครับ ไอ้ยาใครก่อน <laughs> ไอ้ก่อนดี
งมงายสไตล์หมอบี
ขอบคุณครับ เอาสบู่หรือเอายาสีฟันฮะ เอาสบู่หรือยาสีฟันฮะ เอายาสีฟันนะฮะ ปากหอมไหมฮะ เนี่ยขอบคุณครับ โอเคคำถามสุดท้าย ง่ายเหมือนเดิม นอกจากช่องทาง นี่โคตรการตลาดสุดๆเลยนะเนี่ยเพราะว่าที่เล่าให้ฟังเนาะเราไม่เคยบูสต์อะไรทั้งสิ้นเราไม่เคยสนใจใส่ใจอะไรทั้งสิ้น มีหนำซ้ำเดี๋ยวก่อนจะคำถามนี้ผมมีเล่าให้ฟังอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราทำมาทำได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวก็ work เดี๋ยวก็ไม่ work เพราะว่า อาจจะไม่มีบุคลากรทำ เรามีอันหนึ่งที่เราเรียกว่าตลาดบุญ เราทำตลาดบุญโดยการสมมติมีร้านอยู่ตรงนี้ไม่รู้กี่ร้านเนี่ย ทุเรียนอย่างเงี้ย เขา ต้องการความช่วยเหลือด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้เขาอาจจะทำธุรกิจเป็น SME ใหม่ขึ้นมา ไม่มีต้นทุนทางการตลาด อาจจะไลฟ์ไม่เป็นหรืออะไรก็ไม่รู้แต่อยาก ได้ความช่วยเหลือ ถ้าไปจ้างเขาไลฟ์ จ้างคนนู้นไลฟ์คนนี้ไลฟ์หรือว่าไปฝากนู่นฝากนี่เนี่ยมันเสียเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มันเสีย margin เขามาฝากไว้ที่เรา เราประชาสัมพันธ์ให้ ฟรี ฟรี วางในร้านฟรี ขายแล้วต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ไหมไม่ต้อง มีบริษัทห้างร้านไหนทำแบบนี้มั้งฮะ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็พยายามทำเพราะเราคิดว่ามันช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้วันหนึ่งเขาทำแล้วมัน work หรือไม่ work ขึ้นอยู่กับเขาด้วย ทำไปแล้วช่วยเหลือเขาได้เขาจะมาช่วยทำบุญหรือเปล่าก็เรื่องของเขาเราไม่เคยมี rate ขั้นต่ำอะไรใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งรายการ ที่จัดต่างๆที่ไลฟ์ต่างๆเราไม่เคยรับสปอนเซอร์ใดๆให้ก็ไม่เอา หยิ่ง แม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายแหล่ขอจ้างให้ไปก็ไม่ไป รายการที่เราทำเนี่ยมีคนมา ต้องการให้โฆษณาให้ ก็มาฝากร้าน เขาก็จะถามว่ามีค่าให้โปรโมทเท่าไหร่เราบอกไม่มี โปรโมทแล้วโปรโมทให้เลยคุณจะใหญ่จะเล็กมาจากไหนไม่สนใจโปรโมทให้เลยฟรี อยากทำบุญเท่าไหร่แล้วแต่ ถามว่าทำไปทำเพื่ออะไร ไม่รู้ ทำทำไมไม่รู้คำถามง่ายๆเลยรายการต่างๆที่เราทำเราไลฟ์ซึ่งอุปกรณ์การไลฟ์เราก็คือโทรศัพท์มือถืออยู่หนึ่งเครื่อง10 ปีแล้วทำยังไง10 ปีผ่านมาก็ทำอย่างนั้น ไม่เคยมีพัฒนาการใดๆทั้งสิ้น เราก็แค่ save อันนี้ไปลงในอีก แพลตฟอร์มหนึ่ง แปะไว้เฉยๆแอดมินก็ไม่มี ตอบคำถามอะไรก็ไม่มีใครตอบ อยากถามถามมาไม่ตอบ ถามว่าช่องใน YouTube ชื่ออะไรครับ ครับ ตอบได้เลยฮะ ใส่ไมค์นิดนึงฮะ ใส่ใจนิดนึงฮะ
Ghostambassador
Ghostambassador ขอบคุณครับถูกแล้วมั่นใจเลยฮะ อาบน้ำด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ ครับ อ่ะสุดท้ายให้พูดคนเดียวก็เปิดคนเดียวปิดคนเดียวไม่มีอะไรมากครับถ้าเราคิดถึงแต่เรื่องเงินเนาะเงินเป็นเรื่องใหญ่เงินเป็นตัว drive เงินสามารถซื้ออะไรบางอย่างที่มาจรรโลงทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้ก็เรื่องจริงการไม่มีเงินก็อาจจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เรามีความสุขได้ยากหรือมีความสะดวกสบายซึ่งนำพาไปสู่ความสุขก็ยากก็เรื่องจริง ยังไงก็ตามทำเพื่อเงินกันมาเยอะแล้ว เราอย่าลืมว่าเราเกิดมาเรามีชีวิตอยู่มากน้อยขนาดไหนใช่ไหมไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามอย่าลืมว่าคุณมีอีกอันหนึ่งก็คือธุระของความเป็นมนุษย์ด้วย ก็ขอบคุณครับ ไปได้เลยใช่ไหมฮะ
ขอขอบคุณหมอบีมากๆนะครับสำหรับ session ในตอนนี้ อยากจะให้หมอบีฝากอะไรอีกสักเล็กน้อยครับกับทุกคนว่า การมูเตลูเนี่ย มันสำหรับหมอบีแล้วมันช่วยยังไงบ้าง
ฮัลโหลโอเค มูเตลูมันคือเรื่องที่เราไปพยายามจะไปพึ่งพาอะไรบางอย่างต้องการเรื่องอะไรเร็วๆต้องการอะไรที่เราไม่ต้องสร้างเหตุปัจจัยก็อาจจะเป็นธุรกิจหนึ่งก็ต้องยอมรับเป็นธุรกิจที่มันมีมูลค่ามโหฬารมหาศาลมากแต่มันจะบ่งบอกว่ามนุษย์อ่อนแอเราก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ครับ
ครับ โอ้โหคมมาก ขอบคุณหมอบีมากๆนะครับ เดี๋ยวขอเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณวุฒิศักดิ์ครับ กาญจนาภรณ์ผู้อำนวยการสำนักตลาดพาณิชย์ดิจิทัล กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศด้วยครับ ให้เกียรติมอบโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับ Inspirational Speaker ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โห ทิ้งท้ายไว้คมมากๆเลยเมื่อกี้ โอ้โห ก็ในสำหรับช่วงถัดไปนะครับ เราจะเริ่มการบรรยายนะครับ เวลา 18 นาฬิกาครับผม